สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งนกอยู่อันข้างสวนนั่นแหละพี่น้องเห็นบ่เนี่ย นกตัวนี้ก็เจ้าประจำครับ บางมื้อก็มาสี่ห้าตัวก็ได้นะครับเห็นบ่นะ นกตัวใหญ่ก็ขึ้นไปแล้วครับนกเขาเห็นบ่พี่น้องแต่โคบๆอยู่เมื่อกี้ผมก็บ่เห็นผมก็มัวแต่เบิ่งอันนี้ นกเขาก็เต็มอยู่นกตัวนี้ก็ บางคนก็เอิ้นอิหยังนกกังเขนป่าหรือหยังผมก็บ่แน่ใจเนาะครับเรื่องนกผมก็บ่รู้พี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่ตรงนี้หลายครับเมื่อกี้ก็นกเขาบินขึ้นไปตัวสองตัวแล้วพี่น้อง อันนี้มันก็บ่ติงมันอาจจะพี่น้องอาจจะบ่เห็นนะผมจะค่อยๆขยับเข้าไปครับพี่น้อง จะค่อยๆขยับเข้าไปเดี๋ยวผม เดี๋ยวขยายขึ้นให้พี่น้องเขาเห็นชัดๆนะครับอันนี้ก็คือนกครับ อยู่ข้างสวน อ่าบ่รู้มันกินอีหยังครับนี่อยู่ข้างสวนนี่ เห็นบ่ไม่รู้พี่น้องจะเห็นชัดบ่ครับนี่ อันนี้ผมก็อยู่ห่างจากประมาณสี่เมตรได้ครับนี่ แต่ว่าก็ต้องขยายให้บ่พี่น้องได้ลงมาอีกแล้วนกเขาเนี่ยพี่น้อง บ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นบ่เนี่ยอยู่ข้างๆนี่บ่รู้มันมาหากินอหย่างกันครับหลายครับ ตรงนี้บางเทื่อก็เป็นสิบกว่าตัวครับพี่น้องสิบกว่าตัวเดี๋ยวผมจะขยายเบิ่งบ่รู้มันหากินหยังไปแล้วเนี่ยมันถือนกเขาไล่เมื่อกี้พี่น้องให้นะ บ่รู้มันกินอหย่างอยู่ตั้งเทิงหัวเนี่ยก็เป็นซุ้มนกเอี้ยงนกหยังเต็มอยู่อันนี้ก็เป็นนกเขาพี่น้อง อ่า ข้างบนนี่ก็หลายผลกำลังมาอีกพี่น้อง แต่โผล่อยู่พุ่นน่ะอยู่เทิงหัวพี่ มันนอนอยู่เทิงต้นกระท่อนครับพี่น้องต้นกระท่อนทั้งเทิงเนี่ย หลายครับ บ่รู้ว่านกเอียงต้นนกเอียงหลายครับพี่น้องแต่ว่าผมค่ะ แยกกล้องให้พี่น้องเบิ่งหลายๆทางมาได้ครับแต่ว่าบ่รู้ว่าอ๋อโหแล้วครับอีหยังเนี่ย เศษเข่าครับเศษเข่าที่ผมกินแล้วผมสาดเข้ามาครับผมก็ลืมข้าวนะครับเนี่ย อ๋อมันมากินมันมีเศษเข่าครับ เศษเข่าอยู่ข้างสวนเนี่ยตรงนี้คือกินแล้วก็ สาดเข้ามามันก็ไปกินกันย้อนนกมันไหลครับพี่น้องที่แถวเนี่ยเห็นบ่มันบินไปแล้วเดี๋ยวผมจะสาดให้เบิ่งทางนี้อีกเทื่อนึงนะครับ ไหนเห็นบ่พี่น้องเทิงๆหัวน่ะ มือผมอาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับพี่น้องเนี่ยผมเหงียนหนาสิครับที่เทิงหัวจะเป็นห้างนกอีกข้างหนึ่งนะครับนกมันก็อยู่นะพี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะขยายให้พี่น้องเบิ่งอีกหน่อยนึงครับพี่น้องเนี่ย โอ้ยบ่รู้ว่าตาพี่น้องสิเห็นบ่ เนี่ยพี่น้องในห้างนกเนี่ยแม่มันก็อยู่นี่ครับเนี่ย เนี่ยบ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นบ่เนี่ย แม่มันบินเข้าห้างเมื่อกี้นะพี่น้องนะมันยังอยู่น้ำอยู่เนี่ยอยู่เทิงซื้อหัวพอดีครับพี่น้องเนี่ย นี่นี่มันอยู่ในห้างนี่พี่น้องผมก็แงนเบิ่งคือเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังมันดอกครับพี่น้อง เออมันบินเข้าห้างนะตอนนี้มันก็เป็นยามมื้อแลงแล้วครับ โอ้ยเงียนหลายเสียงก็ <laughs> บ่ซั่นเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมมันอันนี้ลงมาก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งฉากใหม่ตัวนี้บ่ไหวครับปวดข้อ